สวัสดีครับ ลุงหนุ่มมาแล้วครับ ครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันปูเตียงครับพี่น้องเดี๋ยวลุงหนุ่มจะปูให้เบิ่งนะครับเนาะ ปูเตียงครับนี่ครับ จับขอบพลิกหน้าเบิ่ง นี่ครับการปูเตียง ของลุงหนุ่ม ง่ายๆครับก็ไป สลัดหนังเจ็บแขนเราเนาะ ถนัดไปถนัดมั่งเนาะ ของลุงหนุ่มถนัดแบบนี้ แต่ลังเทียลูกค้าหลายลุงหนุ่มก็ เอียงขาขึ้นเลย ลุงหนุ่มสิ ขึ้นเงาได้ไหมเนาะขึ้นหัวเตียงเอาเลยมันจะได้ แน่นหนา ลุงหนุ่มใส่ขึ้น ต้นเตียงเอาพี่เนาะเพราะว่ามันจะได้แน่นหนา ดันเลยดันหัวเตียงเขาติด นี่ พับเขา บางคนก็ ยืน เน็บเลยแล้วว่ามันบ่แน่นพี่น้อง แต่เขา ยืนหัวขึ้นหัวเตียงแล้วมันแน่น เขาเฮ็ดเลยนะ สิบ่หลุดนะพี่น้อง นี่ครับ เนี่ยพี่น้อง นี่ก็พับเข้า มัน มัน นี่ครับแน่น วันนี้ก็หมอนนี่พี่น้องหมอน สี่ใบ แนะนำพี่น้องแนะนำให้กดกดหมอนขึ้นหน่อยให้มันยุบมันนะ ให้มันใส่ง่าย ถ้าทำบ่กดมันสิพองมันสิไง นี่ครับกดขึ้นหน่อยให้ใส่ง่าย เนี่ยเรียบร้อยแล้ว ต้องกดจักหน่อยพี่น้องกดหมอน บางคนใส่ได้คนที่ใส่เขามันยากมันฝืดมันไงเนาะกดให้มัน แหวก ต้องจักหน่อย เอาใส่ง่าย แล้วก็สลัดเลย พับเข่า นี่ครับ เรียบร้อยหมอนใหญ่ ก็ว่างบนหัวเลย ก็เหลือหมอนหน่อยสองใบ เก็บคือกันพี่น้อง กดจักหน่อย ให้มันง่าย เนี่ย กดจักหน่อยมันแหวก แหวกลง ต้องใส่ หมอนมันง่ายพี่น้องนี่ครับ ช่วงนี้มันหนาห่อนพี่น้องก็ผ้าห่มบ่ได้ใส่ครับใส่แต่ปลอกผ้าห่ม เพราะว่าคัน ยามคืนลูกค้าหนาวก็จะขอผ้าห่มเขาก็พับไว้ต่างหากอันนี้ใส่แต่ปลอกมันครับ ครับ มันจะแคบจังหน่อยพี่น้อง ขาร้ายครับช่วงนี้ ห้องเต็มเมื่อยี่สิบสองห้อง เอ็ดมืดขึ้นมืดหมื่นพี่น้อง นี่เขาจัดให้มันดู ดีสวยงามไปหน่อย ขาขาด ปูเตียงเรียบร้อยใส่เวลาก็โดนนะครับ แต่ให้เตียงมันแน่นหนาเนาะให้เตียงมันแน่นแน่นหนามันก็ขึ้นหัวเตียงครับที่ดี นี่พี่น้อง เรียบร้อยนะ นี่ครับการปูเตียงของลุงหนุ่มครับผม อันนี้ก็ ดูดฝุ่นแล้วก็เรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่ก็จัดไว้หมดแล้ว ดูดฝุ่นห้องน้ำก็เฮ็ดความสะอาดแล้วเรียบร้อยแล้วฉีดน้ำหอมแล้ว นี่ครับ ครับกับสำนีแล้วพี่น้อง ปูเตียงเฮ็ดงานโรงแรม บ่ได้ยากนะพี่น้องเนาะนะครับผม นี่ก็ดูดฝุ่นเรียบร้อยพี่น้องนี่ก็เช็คของก่อนนะครับ อันนี้ก็ พี่พุ่มสุกรเรียบร้อยอันนี้เก้า เรียบร้อย นี่ครับนี่เรียบร้อยแล้ว ลุงหนุ่มวันนี้ปูเตียงให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ นี่ครับ เขาก็เช็คน้ำพี่น้องเพราะว่าการผ่านก็มี น้ำบักม่วงเป๊ปซี่น้ำสามขวดนะครับครบ อันนี้ก็ครบ ชากาแฟสองครบ เรียบร้อยขนมสองก้อน เช็คครบแล้วดูดฝุ่นเรียบร้อยพี่น้องก็ปิด หน้าต่างนะครับปิดหน้าต่าง เรียบร้อยทุกอย่างของน้ำ ก็เฮ็ดความสะอาดเรียบร้อย นะครับ เรียบร้อยหมดแล้วพี่น้องเราก็ปิดไฟครับปิดไฟ ปิดไฟเรากด นี่ครับปุ่มบางกลางมันก็ปิดหมดเลยนี่ครับ เราก็ปิดประตู อันนี้มาเฮ็ดมื้อนี้ห้อง สองสองศูนย์นะครับ สาเกาหลีก็ อีแพ็ค อีสิบ สองสองศูนย์ครับผม เนี่ย เอาก็เอาไม้ที่เขาขัดไว้นะออก ปิดนี่ก็ล็อก แล้วก็มากดพี่น้อง อ่ะเรียบร้อยนี่ครับ ก็ซ้ำนี่แหละพี่น้องการเฮ็ดงานโรงแรมนะครับเนาะ สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุคนนะครับผม ก็เมื่อนี้ได้ พาพี่พาน้องนะครับเนาะลงไปเบิ่งไอ้การทำงานของลุงหนุ่มเนาะครับเนาะ ว่าทำงานโรงแรมเป็นจังไดแน่ต้องตื่นแต่เช้าพี่น้องคันลูกค้าเต็มนะครับก็ลงไปทำเมื่อกี้ ไว้ให้ลูกค้าสองห้องพี่น้อง แล้วก็ ขึ้นมาดาดฟ้านี่แหละครับผมมานั่งรับลมจักหน่อยเหงื่อท่วมเลยพี่น้อง นี่แหละครับงานโรงแรม เพื่อมี พี่น้องหรือผู้ใดสนใจเนาะครับเนาะก็เพื่อ เป็นประโยชน์ให้พี่ให้น้องก็ลุงหนุ่มก็ ไป สาธิตการปูเตียงการเฮ็ดห้อง ให้เบิ่งนะครับว่าเป็นจังไดแน่ครับผม ก็เพื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้พี่ให้น้องเนาะครับเนาะที่ทำงานสวนก็ดีทำงานฟาร์มก็ดีเพื่อจะ มาเฮ็ดคือลุงหนุ่มงานโรงแรมนะครับ แต่ก็อาจจะเมื่อยเวลาแต่ว่าบ่ได้แบกได้หามเด้อพี่น้อง ฝนตกก็บ่ได้ไปตากฝนนะครับ ตากฝนตากแดดตากหิมะบ่ได้ไปตากนะครับ มันก็เป็นข้อดีอีกข้อนึงนะพี่น้อง แต่ก็อาจสิ ทำงานหนักเวลาจักหน่อย อย่างลุงหนุ่มเองก็เฮ็ด สิบโมงเช้าเลิกสี่ทุ่มวันธรรมดานะครับคันเป็น ช่วงลูกค้าเยอะๆจังซี่ก็เลิกห้าทุ่มครับผมถ้าลูกค้าหลายเถ้าแก่ขออีกจักหน่อยก็เที่ยงคืนครับผม ก็ ลองให้พี่น้อง มาเบิงมาศึกษาเบิงเนาะครับ หานายหน้าดีๆ งานโรงแรมก็สตาร์ทสามล้านขึ้นนะพี่น้องก็ดีนะครับ เงินก็ว่าดีกว่าทำงานสวนงานฟาร์มนะพี่น้อง ก็ลอง ศึกษาเบิงครับผม หานายหน้าดีๆครับผม ลุงหนุ่มก็ได้มา ปูผ้าให้เบิงปูเตียงให้เบิงเนาะครับ ง่ายๆครับ งานโรงแรมบ่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับผม แค่ช่วงแรกๆเถ้าแก่อาจจะจุกจิกจู้จี้จักหน่อยพี่น้อง แต่ว่าพอเฮาเฮ็ดเป็นแล้วคล่องแล้วก็เขาก็บ่ยุ่งกับเฮาหรอก มีแต่เร่งเฮาอย่างเดียวว่าเร็วๆเร็วๆล่ะครับผม ก็พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้กำลังใจลุงหนุ่มในเด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ